สวัสดีชาว Seven Knights ทุกคนครับผม วันนี้ผมก็จะพามาลุย dungeon ธาตุน้ำ5ดาวนะครับ ก็ศัตรูใน dungeon ของวันเนี้ยจะเป็นแนวทีครับ มีต้าเฉียวโจมตีเป็นเวท เดซี่ ยูริ แล้วก็น้องเมย์ครับ ก็ทีมเนี่ยจะค่อนข้างตีแรงมากครับ เพราะว่ามีทั้ง boost damage เวทของเดซี่ แล้วก็ลดเกราะของยูริครับ เพราะงั้นที่เราใช้เนี่ยจะต้องเป็นทีมแบบเน้นวอยชิลครับ ก็ทีที่ผมจัดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแบบเน้นแนวอมตะครับ คือลินก็การ 12 ฮิตโป้กัน 6 ครั้ง คาม่ากัน 4 ครั้งแถมมีบล็อก100แล้วก็บัสคาวก็มีกัน 5 ครั้งเหมือนกันครับ ส่วนสไปนี่เอามาปล่อยตายครับ เอามากันสถานะเฉยๆปล่อยตายช่างมัน passive ก็ตามนี้เลยครับ เน้นแนวบุกครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เปิดมาก็ buff ก่อนเลยครับ ให้ศัตรูโดนแรงขึ้น แล้วก็การ5เป้าด้วย ท่านี้แรงมากครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เรามีโล่วอชิลของเราอยู่ แล้วก็ท่านี้ก็เร่ง turn เดซี่ครับ ให้มันเอาโล่มาตาออก แรงไม่ใช่น้อยด้วยครับท่านี้ อยู่ที่ skill มาครับไม่เป็นไรครับ ติดทั้ง spike ติดทั้งกัน5เป้า ทีนี้เราก็ปล่อยตีธรรมดาครับ เพราะว่ายูริมัน skill ไปแล้ว wave หน้าเราจะได้ออกตีก่อนครับ Wave ต่อไปเราก็เตรียมเร่ง turn เลยครับ ว่าตุ้มมันมี buff กัน skill 5เป้า3 turn ครับ เราก็เร่ง turn ไปก่อนเลย เพราะว่าค่าของเข้าคาม่าเล่น3 turn แล้วก็ตามด้วยท่า buff ครับ ต้อง buff อย่างต่อเนื่อง ต่อจากนั้นก็งูฉก ฉกมันเลยลูกพ่อ มังกรขาวชกมัน ไม่เป็นไรครับ ไอ้ท่าดอกไม้โลกสวยเลย เพื่อนในกิวผมตั้งชื่อท่าว่างี้ครับท่าดอกไม้โลกสวย พอเหลืออยู่ที่ตัวเดียวแล้วก็ พอมาใช้อีกท่าหนึ่งแล้วก็ปล่อยตีธรรมดาเลยครับ เราจะได้เปิดก่อนเว็บหน้า เดี๋ยวต่อไปก็เล่นเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเปลี่ยนท่าเร่ง turn จากของคาม่าเป็นของริปโป้ เพราะว่าของคาม่ามันยัง cooldown มาไม่ทันครับ แล้วก็ต่อไปตุ้มก็จะลบ buff การห้าเป้าของเราครับ นั่นไง เป็นไปตามที่คาดการไว้เป๊ะ มันลบแล้วก็ buff ใหม่ครับ ไม่เห็นจะยากเลย แล้วก็เล่นเหมือนเดิมครับ แล้วก็งูชกมัน เอางูชกมัน หายไป200 200มันเกิดใหม่ มันเหลือ3เป้าแล้วก็ใช้เล่น turn ของปาสคาลเลยครับ เอาเกาะน้ำตาของเดซี่ออก ที่เหลือก็ชิวๆแล้วครับ มันไม่มี skill แบบน่ากลัวจะใช้แล้ว ลืมไปเดซี่ยังมี buff 5เป้าอยู่นี่หว่า สไปตายช่างมันครับ เราเอามาแค่การสถานะอยู่แล้ว ริโป้ก็ปิดฉากไปครับ พี่พารามิด้า ผ่านไม่ยากครับถ้าใช้ทีมนี้ เราเน้นวอยชิลอยู่แล้ว ทีนี้แล้วก็ไปดูของรางวัลกันก่อนเลยครับ แต่ผมว่ามันต้อง4ดาวแน่ๆเลยว่ะ4ดาว 4ดาวอีกแล้วครับ คือบางทีก็แบบ คือต้องคิดว่าแบบลงเพื่อความท้าทายอะครับ คือแบบรางวัลเท่าเดิมแต่ว่าความท้าทายเพิ่มขึ้น ก็ถือว่าลงแบบลงขำๆครับ เอาสนุก ก็ตามนั้นแหละครับ ก็จบคลิปสำหรับวิธีการลง dungeon 5ดาวของวันพุธนะครับ ก็ใครอยากให้ผมทำคลิปต่อหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนเพิ่มอีกก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ See you again tomorrow.